เอาล่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับ unstable roblox เดี๋ยวนอกเรื่องก่อนนะครับนิดนึงผมได้หูฟังใหม่แล้วครับ แค่นั้นแหละ หูฟังแบบมีสายนะครับทำให้เราเนี่ยอาจ เสียงเนี่ย <laughs> เข้าปากตัวเองจะ คือแบบ หูฟังอันนี้จะทำให้ผมเนี่ยอัดเสียงดีกดเปิดเสียงปิดเสียงให้ได้ เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ตามที่เราสัญญาไว้ครับเราจะสอนแต่งปืน Mosin อันแล้วก็ Nagant หรืออะไรนี่แหละ อาจจะขออภัยด้วยนะครับ เอาละนะครับ อย่างแรกที่เราจะใช้ ในการ แต่งนั่นก็คือ optic นะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คุณนะครับ คุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อย่างที่สองนะครับ Grip Angel ครับ อันนี้ นี่เร่งเร็ว 40% และต่อมานะครับ ไอ้มันเป็น bolt action นะครับ ไม่ใช่ semi ใส่ ลองสปอนเซอร์ไปเลย ส่วนอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ Blue Pointer Blue นะครับ อันต่อมาให้เราใส่เป็น AP นะครับ อันนี้ ก็กระสุนนะครับ ใส่เป็น XL Loader แล้วครับก็ยังไม่ตันหรอกแต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็น นะให้ใส่เป็นอันนี้ นี่นะครับ มารอเข้าแล้วมันจะเข้าด่านนะครับ ไม่ใช่ดิ รอซอมบี้มาก่อนเดี๋ยวจะให้ดูประสิทธิภาพ ซึ่งไอ้หูฟังมีสายแล้วก็มีประสบการณ์การใช้มากกว่า8 ล้านปีนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เขียมันไม่ได้แบบเกะกะอะไรมือผมเลย นอกเรื่องละ มาดูความโหดหลังจากที่มันแต่งดูกัน ตัวนี้เป็นสไลด์ที่แรงอยู่ครับ เมื่อ damage 300 กว่า DPS แต่มันก็ไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เกียร์เดียวก็ค่อนข้างที่จะช้าด้วยแหละ ดูตัวนี้ เราเอาปืนระเบิดออกมาใช้ก่อน นี่ผมให้ใช้เป็น XL Speed Loader นะครับ เพราะว่าดูนี่นะครับ นั่นแหละมันจะได้แบบใส่กระสุนได้ไวๆ กระสุนเยอะขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็จะได้ใส่ไวๆ แต่ว่าอ๋อลืมบอกของ Rebirth เลย ถ้าของ Rebirth อย่ากระดิ่งกับปากกระบอกนะครับ อย่าเปลี่ยนนะครับ พูดจริง แต่ว่าถ้าเป็นพวกกระสุนเนี่ย APRP สำหรับคน Rebirth กระสุน 60% แล้วก็ reload เพิ่มขึ้นอีก 7% นั่นแหละคุณควรใส่นั้น ถ้ามีเซตของแต่งที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถเอามาแบ่งปันกันได้นะ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้ายิงหัวนี่แรงเลยนะครับปืนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนแต่งปืน M14 นะครับ M14 ใช้อีเวนต์แต่ว่าต้องเอาปืนมันไปฟาร์มก่อนนะครับ เพื่อให้มันของเยอะแล้วก็ ไม่รู้นะครับว่า Battle Rifle มันแต่งยังไง ทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ตอนนี้หิวข้าว